วันนี้นะครับพี่ๆครับผมก็จะไปเที่ยววัดลำบัวลอยนะครับผมที่มีอาบน้ำให้จระเข้นะครับผมก็ขับรถไปเรื่อยนะครับผมข้างทางนะครับผมบรรยากาศก็เป็นอยู่ว่าไม่รู้ว่าไปถนนเส้นไหนนะครับเพราะว่า GPS พามานะครับผมนี่ครับทางเข้าวัดก็จะขรุขระนิดนึงนะครับพี่ๆครับ ค่อยๆขับเข้าไปนะครับผมบรรยากาศภายในวัดก็จะมีพ่อค้าแม่ค้ามากมายนะครับผมผมก็เดินเดินเดินรอบๆวัดให้ดูก่อนนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงนะครับเพราะว่าผมไปคนเดียวนะครับพี่ๆครับแล้วก็ไปแบบลุยๆเรียวๆเลยนะครับไม่มีแผนนะครับผมเป็นอาชีพพ่อค้าพระเครื่องนะครับผมคือใครๆก็รู้ว่าอาชีพนี้คือจะมีพระเครื่องทุกจังหวัดนะครับเราก็ต้องเดินทางไปเรื่อยนี่ครับเราเจอกับอุโบสถนะครับแล้วก็องค์พระใหญ่ครับแล้วก็เดินดูวางกราบพระกราบไหว้เจ้าไหว้พระก่อนนะครับผมนี่นะครับผม อุโบสถสวยมากครับผมนี่เป็นองค์หลวงพ่อสนิทนะครับผมเจ้าอาวาสนะครับอดีตเจ้าอาวาสนะครับผม นี่นะครับไฮไลท์อยู่ที่การอาบน้ำให้จระเข้นะครับผมก็จะประมาณนี้ครับเพราะให้ มีความเชื่อนะครับว่าอาบแล้วมันจะช่วยกำจัดปัดเป่าอุปสรรคหน้าที่การงานอะไรผมก็ไม่รู้ไม่ทราบไม่แน่ใจเหมือนกันเขาพาทำผมก็ทำไปนะครับผมนี่ครับก็ขนาดถูๆไปนะครับผมถูๆล้างๆพี่จระเข้ไปนะครับผมก็ดีอยู่นะครับผมก็ทำ ไปเรื่อยนะครับผมเผื่อชีวิตจะดีขึ้นบ้างเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับพี่ๆนะแล้วก็อาบน้ำให้พี่จระเข้ไปพี่จระเข้อยู่นิ่งเลยครับไม่ขยับเขยื้อนเลยครับสุดยอดมากเลยครับพี่จระเข้ สุดยอดจริงๆเลยครับผมก็อาบไปแล้วก็ใส่น้ำหอมไปนะครับผมนี่ครับใส่น้ำหอมพี่จระเข้ก็จะมีแม่ๆมาเก็บพวงมาลัยไปให้คนบูชาต่อนะครับผม นี่นะครับให้น้ำหอมพี่จระเข้ไปจะได้หอมๆนะครับผมเขาบอกนะเพิ่มเสน่ห์ให้เราด้วยนะครับผมค้าขายร่ำรวยประมาณนี้นะครับผม แล้วผมก็เดินต่อไปเรื่อยๆไปเจอกับอุโบสถพระไตรปิฎกกลางน้ำอะไรผมก็ไม่รู้นะหออะไรก็ไม่รู้กลางน้ำนี่ครับเขาจะอยู่กลางน้ำนะครับผมก็เดินให้ดูนะครับผม ประมาณนี้นะครับพี่ๆครับไม่มีอะไรมากผมก็พูดไปเรื่อยครับผมตามภาษาของผมนะครับผม <laughs> ชีวิตตัวคนเดียวครับ